สวัสดีค่ะ วันนี้Bantita Nb จะพาคุณผู้ชมแวะชมและชิมอินทผลัมผลสดนะคะ ที่มีรสชาติหวานกรอบ
สวัสดีค่ะ
ทานกันเพลินทั้งวันเลยค่ะ
อินทผลัมเด้อจ้ามื้อนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆโอโปเอเปเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ผลโตมากค่ะ
เห็นไหมคะ
ผลโตๆนะคะ
อ่า
โตมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสวนข้างในค่ะ เชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นสวน
เชิญค่ะ
ชมจันทร์นะคะ เป็นอินทผลัมเนื้อเยื่อนะคะ ที่บ้านหนองบัวบานนะคะ ท่านที่สนใจสามารถแวะมาได้นะคะ
นี่แหละเนาะ
เอามานี่มาสวน
นั่นน่ะ
นี่
แม่มึง
ของคุณดาว
เอง
ต้นมันน่ะมันกว้างมัน
นะคะ
ตัว
เดี๋ยวเด้ต้นมันใหญ่จะที่ไหนน่ะ
ของฉันใหญ่ โอ้ย
สวนคุณดาวนะคะ
ตัวของฉันใหญ่ฉันอยู่บ่ได้ฟันอะไรกินกันเลย
เป็นอินทผลัม
โอ้ย
ชัยภูมินะคะ
คุณดาวค่ะ
ผลโตมาก อันนี้เขาห่ออยู่นะคะ ตอนนี้กำลัง เดินหาเจ้าของสวนก่อน
ใกล้ๆหมาตอมจนหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณดาวนะคะ
ค่ะ
โอ้ยบ้านนี้ตอนบ้านนี้ต้นหนึ่งลูกตัวผู้ตัวแม่
โอ้ช่อใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ
นี่ผลเบ้อเร่อเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี้
โอ
โอ
ย้
ย
นี่เป็นตาซิมแท้อุ้ยตายแล้วมน
เฮ็ดยากบ่น้อเนี่ยค่ะอู้สะอ่อนน้ำ
ก็ยากอยู่
ว่าสิได้ปันเนี่ยว่าตีสิ
ค่ะ
จ้า
เก็บเลย
เดี๋ยวจิ้มได้เลยค่ะ
นี่ดอกซิมก่อน อ๋อ
อันนี้มันจะสุกแล้วไงเนี่ย
อยู่ไกลๆก็บ่ได้ตั้งใจสิมาเท่าหลาย
สุกแล้วจะหวาน ค่ะ
อยู่ใกล้ๆหน่วยแดง
มือแล้วก็บ่ได้มา
หวานหวานหวาน
หน่วยแดงนี่ยังก็หมดแล้ว
โอ้ย
หมดแล้วเห็นแต่แสงมัน
อืม
อันน้อยแดงนั่นก็มีมันบ่จ้ะ
หนีตัดหมดแล้ว
หวานกรอบหวานกรอบเอา
ค่ะ
ถ้า53ก็รุ่นเพิ่นที่เฮ็ดอยู่อะ
อันนี้ก็พอเก็บแล้วเนาะค่ะ
แม่นพอเก็บแล้วแกจัดละ
ใช้เวลาปลูกโดนปานใดค่ะ
3 ปี
3 ปี อู้สะอ่อนเนาะ เป็นหมากดีดูแลยากบ่ค่ะ
3 ปี
จะ
การดูแลของเรา
การดูแลก็เอาใจใส่นิดนึง
มันต้องใส่ใจปลูกเนาะ
อืม เลยเว้ย
ที่ไฟว่าแม่น
อยู่สวนนี่มีจากต้นค่ะ
มี70 ต้น
70 ต้นออกลูกครบทุกต้นเลย
ยังค่ะปีแรกเพิ่งจะออก30กว่าต้น
ค่ะ
ปีแรกออกปีแรกค่ะ
ออกปีแรก อู้สะออน อินทผลัมหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะผลโตมากนะคะ
จ้า
ป้อนข้าวลูกไปเนี้ย
อันนี้คืออินทผลัมนะคะ
จะเอาจากทั้งนี้หมดเลยไงไปท้ายทั้ง
ที่บ้านหนองคูค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
เนี่ยเต้
ค่ะ
โอ้เขาคือบ่มาทันมัน
ดกหลาย ค่ะ
เดี๋ยวสีแดงน่ะบ่เคย
สีแดงแซ่บ
อยากซิมสีแดง
ความ
ไปเบิ่งหน่วยทั้งพีอีกก่อน นะคะ
มา
สีแดง
นั่นล่ะมาซ่าหลายอ่ะน้ำนั่น
เอามือนั่นแม่นมือใดอะชวนกัน
ค่ะ อันนี้ก็ผลโตนะคะ
เมื่อทำมาแต่ว่า
อันนี้ผลโตมาก
ไปทำบุญ
นะคะ
นะโอ้ทำบุญวัดป่าแล้วว่าสิพากันมา
นะคะ เอ้า
ก็บ่ได้มา
ร่วง โตมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ช่อหนึ่งนะคะ ผลโตมาก
นี่บ่ได้อ่ะ
เอาไปปลูกปีกว่าๆมันก็ได้กิน
เอา
เดี๋ยวความ
บ่มีหรือสนัก
นี้เนี่ยแหละเขาเฮ็ดไว้แล้วก็จองไว้เอา
โอ้จองไว้จากสองสามต้นนี่เป็นหยังปลูกต้นหยังจ้ะค่ะมันได้ผสมอีหยังบ่
เขาก็ต้องหาเกสรเอาต้นตัวผู้ไป
นั่นน่ะมันต้องมีเกสรตัวผู้ไปผสมอีก
เอา
กับ
ดิ
ตัวผู้ไปต้นนึงเนี่ยบอกตัวผู้อาจจะมีแถมให้อยู่แล้วล่ะ
อืม
อืมค่ะมีขายต้นพันธุ์ให้พร้อมเนาะค่ะ
บ่แต่ว่าถ้าซื้อกับเรานี่เฮาอหยังเฮามาถามเราได้
แม่นถ้าเฮ็ดบ่เป็นสิพาไปปลูกเฮ็ดแบบใดแบบ
ครับ
จ้า
ใด
นี่
โอ้
อันนี้มันพร้อมเนี่ยมันออกลูกเลยได้นอมันเนี่ย
ยอันนี้ไม่ติเนี่ย อืม
อืมค่ะ
โอ้เนี่ยติปลูกแล้วก็
ปลูกเลย
นี่
ออกเลยเนี่ย
เนี่ย
อันนี้
ออกเลยเนี่ย
ใส่ปลูกเนี่ยมันออก
เออ
ถ้าเขาแค่ไปมันก็ติดไปจั่งซี้เลยเนี่ย
แล้ว
สุก
อ๋อนี่เป็นพันธุ์กินสุกต้องรอให้สุกเลย
ต้องรอให้เนยสุกเลยเนยสุกแล้วจะเป็นสีดำ
อืมสุกแท้จะดำ
จะเริ่มละ ใช่จะเริ่มละ
โอ้อันนี้ราคาขายคือกันบ่ค่ะ
อันนี้
อันนี้เพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังค่ะ
พันธุ์กินสุก
พันธุ์กิน
พันธุ์กินสุกเป็นพันธุ์ยังบ่ต้องถามลูกชายอ่ะ บ่ค่อยรู้ละมันสั่งมา
อืม ค่ะ อืม
มา
นี่แต่ละต้นก็ได้ออกหลายช่อ ต้นหนึ่งก็ประมาณ
ประมาณ10กว่า15 12อ้อมท้องเลย
12 ช่อแม่นบอกค่ะ
แม่น
ช่อละประมาณ
ก็ประมาณ 7 โล
7โลขั้นต่ำ
7 โลขึ้น
ค่ะ ต้นหนึ่งก็ได้หลายกิโลอยู่
อันนี้ก็
ก็ถ้าออกขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่า
อ้อมคอ
อืม
หลาย
อันนี้
เขียนเนาะ
เนาะค่ะเนาะ
10 กว่า
คุ้มค่ากับการดูแลเนาะค่ะภูมิใจกับ เจ้าของสวนเพิ่นเนาะค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ทานอินทผลัมปีนี้นะคะ
บ่ต้องไปไกลเด้อเลาะบ้านเฮานี่
แวะ อุดหนุนได้นะคะ ที่หนองบัวบานนะคะ ออกจากหมู่บ้านหนองบัวบานมาประมาณ1 กิโล เรียกว่าสวนชมจันทร์ นะคะ
ที่เบิด
ค่ะ
แล้ว
ใกล้จะหมดแล้วใครมาช้าก็ไม่ได้แล้วนะคะ นี่โตมาก
แต่ตะกี้บ่มาไว้
สุกหวานอร่อยมากนะคะ นะ
ว่าสิมาหลายเที่ยด้วยเนี่ยพ่อ
ปิด ปิดชิ้นให้เบิ่งเลยปิดชิ้นให้เบิ่งเลย
ค่ะ ค่ะ มันสุกแล้ว
ยันมันมีราคาผู้นั้น
ชิมรสชาติให้ดูหน่อยว่าจะอร่อย
ได้เงิน
จ้า
แค่ไหน
ล้านนี้เอาล่ะ
จ้า
อืม
หวานไหมคะ
หวานครับสุดยอดมาก
หวานกรอบ
กรอบอร่อย
มันนั่น ก็
บ่ต้องไปไกลเลย
อันนี้อีกเม็ดนึง อันนี้มันร่วงนะคะ ไปจับแล้วมันสุกพร้อม
นี่
ประทับ
รับ
มาปลู
ใจเลย
ประทานนะคะ
กที่หลังแล้วมันบดราคามันตกไหล
โอ้ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะพ่อ
โอ้ตะกี้มันหน่อยได้ 400 500
เอ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ดูได้มาเฮ็ดแล้ว
เนื้อหนาม
เป็นแบบนี้
เนื้
าก
คันเป็นแบบนี้บ่แปลกอะไรขึ้นเห็น
อหนานะคะ หวานกรอบ
เอ้ยเนื้อหนาแบบประทับใจเลย
อันนี้ที่ว่าคนไปกินเขาก็ว่าที่นี่หวานที่สุดเลยหวานที่เคยกินเลย
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะ
เมื่อเดือนนี้ก็เริ่มไหวแล้ว
โอ้บ่มาทายตอนแรกเนาะ
อันนี้
หาหม่องสิวางก็บ่มีแซงมันน่ะ
อันนี้ต้นตำรับสวัสดีค่ะคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อจันนะคะ
โอ้ยตู่บ่มานำเนาะ
เป็นผู้ดูแลนะคะ
บ่มานำแม่
เอาปิดแล้วติ
ผู้ดูแลสวนรอนะคะ
อันนี้ที่นับมือหรือว่าเขาเคี้ยวเบิ่งเอา
นับมือนี้วันที่เด้
โอ้
เอาผสม12 มีนา
น่ะ
เขาเขียนได้
12 มีนาแล้ว
รถเขียนจังนะกินแล้วก็ดึงออกกินโลด
เขาก็นับไป
อืม
12 สิงหา
การกินน่ะบ่หวงดอก
กี่วันคะกี่เดือน
คนน่ะ
สวนไปซิกินละ
150
150 วัน
150 วัน
150 วัน
หลังจากมันออกช่อ
แม่นจากที่เราผสม
4 เดือน
5 เดือนแล้ว
อ๋อหลังจากผสมเสร็จ
ถ้าจะกินได้กินเลย
ประมาณ 5 เดือน
5 เดือน
12 มีนา
นั่นแหละ
แล้วไป12 สิงหา
อ๋อค่ะ ก็ประมาณ5 เดือน
ป้ายเขียน
เป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามาก ค่ะ นี่ อุ้ย ผลโตโต คุย
หอมหวานกรอบอร่อยค่ะ
ช่อโตมาก
สดชื่นค่ะหอมหวานกรอบ
ผลโต
อร่อย
โต
ค่ะ
โอ้เดี๋ยววันนี้ต้องซื้อไปฝากญาติพี่น้องมันใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะคะ ค่ะ สวยงาม <laughs> ค่ะ
อ่าจ้า จากครูแอล
ค่ะคุณ
ค่ะ
ดาวเลย
ดาวนะคะ
วันนี้นะจ๊ะมื้อนี้ก็มาชมสวนของอินทผลัมของพี่ดาวเนาะก็
จ้า
ค่ะ
เป็นอันว่าจะเป็นชื่นชอบที่ประทับใจนะคะเพราะว่าจะเป็น มาพันธุ์นะคะพันธุ์นี่ก็ค่ะ
บาฮีบาฮีเหรอ
พันบาฮี
บาฮีบาลีเหลืองนะคะ นะคะก็คือ
มาบ่ทันมาบ่ทันพันน่ะ
กรอบ กรอบอร่อยหวานนะคะ
หวาน
เนื้อ เต็ม
เดี๋ยวฟู
เนื้อจากเนื้อฟูเต็มนะคะ
กรอบมากนะคะ
จ้ะ จ้ะนั่นแหละค่ะที่นี่
ชิมเลยปิดชิมให้ดูปิดชิมให้ดูความกรอบเลย
เดี๋ยวนะคะเอาแบบเอาตรงไหนตรงนี้ค่ะ
เอาอันนี้แหละอันนี้
ตรงนี้
เอาที่ลูกได้น้อยนะคะ
ใช่อันนี้แหละถึงจะอิ่มเต็มปากเต็มคำ
<laughs> ไม่กล้าชิมลูกโต
ไม่ก็ชิ้นลูกโตเสียดาย
ค่ะ
นี่แหละ
อ่ะแล้วฟังอีกเสียงอีกรอบก่อน
ฟังเสียงกรอบ
กรอบมาก
แต่ว่าสุดยอดอีหลี
อร่อยหวาน
ค่ะ
เขาไป
โอ้ค่ะเยี่ยม
สวนอื่นไกลๆยังบ่แซ่บเท่าอยู่นี่อ่ะ
หวานมากนะคะ สวนชมจันทร์นะคะสวนอินทผลัมเนื้อเยื่อนะคะที่บ้านหนองบัวบาน
วางซั่นอืม
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ทางสวนนะคะก็ยังมี
บ้านฉันนั่นว่าท่าน
จำหน่ายทั้งผลนะคะช่วงนี้นะคะมีผลของอินทผลัมแล้วก็
ไป บ่มักว่าซั่นกินเบิดลูก
ท่านใดที่สนใจ
มือว่า
ใส่ตู้เย็นแซ่บ
นะคะอยากจะ
ครับ
เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกนะคะดินที่หนองบัวบานนะคะปลูกได้นะคะดินดีมากนะคะก็แวะมาเยี่ยมชมนะคะสวนได้
เมื่อวานนี่เอาใส่ถุงไปจากตลาดไหนเห็นบ่ กินเบิด
ช่วงนี้ถึงสิ้นเดือนนี้น่าจะยังมีผลอยู่รีบเข้ามานะคะที่ สวนชมจันทร์นะคะของคุณดาวนะคะแม่ค้าใจดีนะคะคนสวยนะคะให้ชิมฟรีก่อนให้ชิมจนอิ่มเลยค่ะวันนี้
อิ่มแล้วค่ะ
แล้วก่อนที่จะกลับก็
ซิม ซิมอิ่มแล้วสิซื้อวันนี้
ชิมจนอิ่มเลยนะคะมาชมสวน
คงไม่ได้ซื้อค่ะ
กรอบมากนะคะ
เพราะอิ่มแล้ว
ค่ะค่ะ
ชิมอิ่มแล้ว
แม่ค้าใจดีหลายให้กินตั้งแต่ย่างเข้าจนสิออกนี่
อร่อยมากนะคะคุณแอลค่ะ
อร่อยค่ะ กรอบจริงๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ไม่ใช่สีแดง
สวนเพลินใจนะคะที่มาได้เยี่ยมชมสวนชมจันทร์นะคะก็ขอ
ใส่ถุงที่ถุงผักอ่ะ อันนี้มันเขียวอ๋อเหรอ
ล่ำลา แฟน
กินไหมเร็วๆปิด
ผู้ติดตามทุกท่านไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
นี่อะไร
บ๊ายบา
ะ
ย เชิญเที่ยวชมนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
มากเลยเนี่ย
พี่ยังมีบ้านที่ไหนคะ
บ้านปุ้ย รู้จักบ้างว่า
ปุ้ยเลย
เอ้า
โตด้วย
แม่นบอกที่เธอว่าน่ะติ
รุ่นเติม
รุ่นเดียวกัน
อืม
พี่ดาวนี่น่าจะรุ่นพวกพี่ยุทธบ่วะ
แล้วบ้านของพอสมศักดิ์อยู่ที่ไหน
53 54
แต่ว่าเขา
โอ้โอ้โอ้
ได้อย่างเยอะเลยโอ้ได้สีมอีกแล้ว
มานี่ มันเป็นยัง
หยิบหยิบหยิบเสียดาย
บ่ ค่อยรู้เหมือนกันเพราะว่า ไปบ่อยู่นี่โดดเดี๋ยวบ่ค่อย